ทุกคนจ้าทุกคนมาดูนี้จ้าสิ่งที่ฉันรอคอยมาแล้ว ต้นบัวหิมะอยู่หลังบ้าน อันนี้ปลูกลงดินนะ ดอกมันมาแล้วจ้ะทุกคนจ้า ดอกมาแล้ว อืม อันนี้ปลูกลงดินนะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่กระถางกัน และนี่คือบัวหิมะ ต้นเดียวของเราที่ปลูกลงกระถาง สามต้นปลูกลงดินพี่น้อง ต้นเดียวเนี่ยที่ปลูกลงกระถางจ้ะ ในที่สุดเราก็เห็นดอกมันแล้ว นี่ไง เออ แปลว่า หัวมันมาแล้วพี่น้อง มันลงหัวแล้วเนี่ยจ้ะ แปลว่าเราจะได้กินแล้ว แต่ว่ายังไม่ขุดตอนนี้ กลับไทยมาถึงจะขุด หวังว่ามันจะยังโอเคนะ อืม อุ๊ย ได้กินบัวหิมะ ประเทศอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อหลังจากเรากลับจากไทยมาเราปล่อยไว้เรากลับมาว่าเราจะมากู้เนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มันสิมีหัวให้ข่อยบ่ล่ะต้นมันตายแล้วพี่น้องมันเจอน้ำแข็งจ้ะ มาลองขุดกันเนาะมันสิได้บ่ร่วงไหมเนี่ยมีหัวให้เราไหม ดู ทุกคน นี่จ้ะ ได้อยู่นะทุกคน ว่าไป นี่ นี่บัวหิมะเรา เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หิมะ โอ้ย บัวหิมะเรา หนึ่ง ดู สอง บัวหิมะเรา โอ้ย ทุกคนดู นี่ นี่ โอ้ย หัวมัน มันแตกหมดแล้วทุกคนนี่ หัวมันไม่ได้ลงหัวเยอะเลยจ้ะ เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางมันเล็ก อืม อืม ของพี่แอนใหญ่กว่าอีกเอ้ย นี่ แม่มึงเอ้ยแตกซ้ำ นี่ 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 โอ้ย นี่จ้ะเหลือแต่เง่ามันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเง่า ไปทำพันธุ์ต่อ อันนี้คือ ที่ปลูกในกระถาง ได้เท่านี้จ้ะ ได้หัวไม่ใหญ่เลย อืม แตกด้วย เพราะว่าเราเก็บตอนมันสายเนาะทุกคน เรากลับไทยนะคะแต่กลับไทยพี่น้องจ๋า อืม เนี่ยจ้ะ จ้ะ หลังกลับมาจากไทย ต้นบัวหิมะเรามันก็ตายเพราะว่าน้ำแข็งมันลงนะทุกคนไม่รู้ว่าปลูกตรงเนี้ยมันจะมีหัวไหมเพราะว่ามันติดต้นไม้ใหญ่ รากต้นไม้ใหญ่มันหนาตรงเนี้ยมาขุดกันจะว่าจะได้ไหมเนาะ นี่จะหัวมัน หัวมันไม่ค่อยลงอ่ะทุกคน เพราะว่า ขุดก่อน เง่ามันจ้ะนี่เง่ามัน <laughs> นี่อีกหนึ่งหัวจ้ะทุกคนหัวไม่ได้ใหญ่เลย นี่อีกหนึ่งหัว นี่อีกหนึ่งหัวจ้ะ น่าจะหมดแล้ว อ่ะ น่าจะหมดแค่นี้ นี่ อ้าว fuck นี่จ้ะ โอ้ อืม fucking cat ทุกคนดูหัวตอนนี้ นี่ มันไม่ค่อยลงหัวค่ะ เพราะว่า เนี่ย นี่หัว มันติดไอเนี่ย มันติดต้นไม้ใหญ่เพื่อนๆ ต้นนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพื่อนๆ ไม่มีหัวเลย ดู อืม แค่นี้เอง โอ้ย ต้นนี้มีแค่นี้จ้ะ ไม่ได้ จบกัน ได้ถุงนี้จ้ะ ไม่หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราจะลองมาปาดกินหัวมันดู ครั้งแรกเนาะ ตอนที่ขุดมาเลย อันนี้หัวนี่มันแตกพี่น้อง ก็เลยสิลองซิมเบิง อืม ซิมหัวที่มันแตกนี่ เบิงกรอบกรอบจ้ะ กรอบมาก อืม นี่จ้ะ ขุดมาใหม่ๆเลยนะ ล้างน้ำแป๊บ มาชิมกันจ้ะทุกคน อืม อืม น้ำบหวานมันเดี๋ยว อืม ไม่หวาน แต่กรอบมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า